Let's get it on. Pyromancer.
ที่บองกองเป็นที่
ไม่ไหวหรอ แน่ใจนะ
จะไม่ดีแล้ว
อ้าวตับเติ้งลืมไปเลย เฮ้ย
ว่าจะขอไม่ดีเลยมาแล้วนะ
เฮ้ยกันแล้วนะ ไปอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ได้แล้วมั้ง สุดยอดเลยนะรอดยาจังสวยรวย
Invisibility.
ไก่เลี้ยวไก่เลี้ยว ดีมากเด็กๆที่ทำให้ใจวงมากเลยอ่ะ นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ
อ้าววัดเข้าไป
นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ
อ้าวตับเติ้งลืมไปเลย
นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ
เป็นไงเย็ดเปียกเย็ดกับข้าไม่เลยวัดเข้าไป
นั่นแหละตัวตัว
อ้าววัดวัดเข้าไป
ปักที่มองกองเป็นที่ นั่นแหละตัวตัว พังพังพังชิคไหนพังกันหมดแล้ว นั่นแหละตัวตัว ผมดีเจียงเลี้ยงเลี้ยว
นั่นแหละขวดตัว ตามเพิ่งลืมไปเลยอ้าวขวดขวดเข้าไป คิดว่าผมเป็นชื่อเอทีเอ็ม นั่นแหละขวดตัว ไปอยู่ด้วยกันเลย ตัว ขวดขวดเข้าไป
หยุดไม่ได้แล้วมั้ง
อ้าวขวดขวดเข้าไป คิดว่านั่นแหละขวดตัว สุดยอดไปเลยลวดยา
เฮ้ยดีมากเด็กๆที่ทำให้
สุดยอดไปเลยลวดยา
ใจผมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยววนวันเลี้ยว
เที่ยงพูดไปแข่งเรามึง